โหน้ำ เนี่ยนะ น้ำท่วมตรงนี้
ไปไหมคะ ลงด้านล่างได้ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวด้านในได้
นี่ขนมตาลป้าไข่ ร้านดังมาตั้งนานแล้ว ตรงนี้พื้นมันเตี้ยนะ เพราะน้ำท่วมด้วยมั้ง น้ำท่วมใครมาช่วงนี้ก็ต้อง ใส่รองเท้าแตะมานะครับ อย่าใส่เป็นผ้าใบมานะ
Audio Jungle.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เฮียต้นชาแนลนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาเดินเล่นกันที่ ตลาดดอนหวายนะครับ อันนี้เข้ามาทางวัดนะครับ มาจอดรถที่ ตรงหน้าวัดแล้วก็ เดินทะลุวัด ผ่านเข้ามานะครับ ก็อาจจะไม่ได้ เหมือนกับคนอื่นนะครับ ที่เข้าทางตรงฝั่งลานจอดรถเนาะ เข้ามาได้กลิ่นไอ้นี่เลยขนุนกลิ่นขนุนแรงมาก นี่ตรงนี้เข้ามาที่แรกก็จะเป็นโซนของ ผลไม้ก่อนนะครับ อ๋อวันนี้คนไม่เยอะเนาะนึกว่าน้ำจะท่วม นี่ผลไม้นอกด้วยอะสตรอเบอรี่ ลูกพลับ ละมุด ลูกใหญ่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของผลไม้ก่อน นี่ขนุนเพชรราชาครึ่งโล50 บาท ขนุนน่าทานมาก มีเม็ดขนุนต้มด้วยนะ อ๋อ นี่เรามาโผล่ตรงท้ายตลาดเลยนี่นะ เอ๊ะหรือ ไม่ใช่ไปตลาดสิเออข้างหน้าอยู่ตรงนี้ ข้างหน้าก็อยู่ตรงนู้น อ๋อ จริงๆก็เหมือนกันแหละ แต่ตรงนี้จะเป็นโซนข้างหน้าข้างทีแรก ไป เดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นก่อนแล้วกันเนาะ
ได้ได้ จะตัด
โอ้ย มีองุ่นนอกด้วยนะ ไซมัสกัสก็มี ข้าวหมาก10 บาท เคยกินป่ะข้าวหมาก
อืม
ข้าวหมากนี่มันก็จะคล้ายๆแบบเหมือน
ไม่ตอนแรกเขาใส่เหล้าไม่เหรอ
เหล้าอ่ะ เขาใส่สาเหล้าเข้าไปหมัก มันก็จะเป็นเหมือน ถ้าหมักต่อไปเรื่อยมันก็จะกลายเป็นเหล้าอ่ะแหละ
คือคุณห้ามกิน
โอ้อันนี้ก็จะเป็นพวก สมุนไพรแห้งนะครับ ชาเจียกูหลัน เห็ดหลินจือ มีถั่งเช่าสีทองด้วย หญ้าหวาน นี่นะครับร้านป๊อปสมุนไพร แล้วมีสมุนไพรมีดาวอินคาด้วย นี่ป่ะไอ้อะไรนะบัวหิมะก็มี นี่ลูกท็อปเกาหลี4 ลูก 100ลูกใหญ่เลยเริ่มเลย
มีไม้น้อยหวานๆครับ
ครับ มีอะโวคาโด35 บาท
ก่อนได้นะคะ ทุเรียนทอดขนุนทอดจ้าผักอบกรอบก็มีนะจ๊ะ
มีมะม่วงกวน ที่บ้านเรียกอะไร
อะไร
คนละครึ่งนะจ๊ะ
มะม่วงกวนเนี่ยใช่ปะ
มะม่วงกวนจ้า
นี่ มะยมเชื่อม มะม่วงกวนบางที่เรียกส้มแผ่น คือส้มแผ่น
นะส้มแต่ง
ส้มแผ่น
ขอส้มแผ่น
ส้มแผ่น
บะไอ้นี่เขาก็เรียกส้มลิ้มเหมือนกัน
ส้มลิ้มก็ใช่
เออ
มีหลายชื่อ ที่บ้านเรียกส้มแผ่นไงแบบ บ้านนอกก็เรียกส้มแผ่น คนในเมืองเขาจะเรียกมะม่วงกวน <laughs> เดี๋ยวเดินออกมาดูครับ ชอบกินเหมือนกันนะพวกเนี้ย มะยมเชื่อมเงี้ยอร่อยดี มีบัวด้วย
อ่างอันนี้ก็ที่ปลูกอ่ะ
กระถางละ60 บาท
โดนลม
โอ้ดี เหมือนดอกบัวปลอมเลยอ่ะแต่เป็นดอกบัวจริงเนาะ
2 อัน 100
เดี๋ยวโซนนี้เดี๋ยวค่อยมาเดินอีกทีตอนขาออกเนาะ อันนี้เราก็เดินหุ้ย ไปดูน้ำก่อนดีกว่า เหมือนน้ำข้างนอกอะมัน สูงกว่านี้แล้วอะ
น้ำท่วม
น้ำมันท่วมอะน้ำตรงแม่น้ำอะ มันสูงกว่านี้แล้วนะ สูงกว่าพื้นดินอะ อันนี้เขาทำไอ้เนี่ยบันไดขึ้นมา ดูดิเขาทำเป็นเขื่อนขึ้นมา อยู่บ้านหลังนั้นเลยเกือบท่วมมึงฝั่งนู้น
ต้องหา
เดี๋ยวเดินไปฝั่งทางนี้ก่อนดีกว่า อ๋อ อันนี้เป็นพวก ที่เขากินกับข้าวต้มเนาะเป็น ผักกาดดอง เซโกะ น้ำส้มน้ำสด อันนี้พัดแบบนี้ก็สวย
อุ๊ยวุ้นเป็ด
นี่วุ้นเป็ด เดี๋ยวนี้เขามีหลายรสชาติปะ
ก็มีรสชาตินี้เลย
นี่วุ้นเป็ดกล่องละ45 บาท มีผักผลไม้ มีมะนาวถุง20 40 80ดอกชมจันทร์ พริกขี้หนูสวน50 บาท เดี๋ยวก็ทำเป็นแพ็กเกจสวยงามเนาะ จัดเป็นถุงแบบน่ารักน่ารักอ่ะ เนี่ยถ้าหากว่าบ้านๆในหอยดอง สะเดามีแล้วเหรอช่วงนี้ ขายแต่ใครเริ่มถูกก็จัดไปเป็นเซตเลย
มันมีของสด
เนี่ยขาหมูร้านดังปะ
230
เนี่ยเขาซื้อขาหมู หมูสเต๊ก
เอาอะไรอ่ะเอาอะไร
นี่เฮ้ยร้านนี้ก็น่ากินนะ ขนมปังสังขยาเมื่อกี้เล็งๆอยู่
ของฝาก
ตรงนี้เดี๋ยวเราเดินฝั่งซ้ายก่อนนะแล้วเดี๋ยวฝั่งขวาเราค่อยไปถ่ายอีกรอบนึง ขนมเปี๊ยะเอ้ยขนมเปี๊ยะเราก็ชอบ นี่เพชรเบเกอรี่ ขนมปัง กรอบ ปลาสลิดวันนี้เขาจัดร้านแบบว่าดู น่ากินอ่ะ ปลาทูตัวใหญ่ ช่วงนี้ก็ดีนะคนไม่เยอะมาก มีปูหล่นด้วย นี่ร้านนี้ขายพวกหมูหยอง เนี่ยหมูหยองกุนเชียงร้านนี้รับบัตรด้วยนะ เออนี่เราชอบซื้อร้านนี้ นี่มาที่ไรก็ซื้อร้านนี้ประจำเลย ร้านผลไม้แช่อิ่ม ฮะ เนี่ยมาซื้อประจำเดี๋ยว ขากลับเดินออกมาเดี๋ยวค่อยมาซื้อ
จ้า
ครับขายยังไงบ้างฮะถุงเท่าไหร่ครับ
ราคาเดิมอันนี้104คิด120จ้ะ
ครับ
มะม่วงโล140คิด120เหมือนกันแต่ตอนนี้ยังลดอยู่
อ๋ออัน นี้ลูกอะไรไข่เน่าป่ะ
ใช่ทานแล้วล้างไขมันในลำไส้บำรุงสมองนะ
อ๋อครับครับ
เดี๋ยวหนูลดให้พี่
ได้เดี๋ยวออกมาครับ
จ้าเดี๋ยวมานะจ๊ะ
มีกรอบชาววัง ทำสดๆขายสดๆ นี่ปลากดย่าง ปูน้ำ เนี่ยนะ น้ำท่วมตรงนี้
ไปไหมคะ ลงด้านล่างได้ทานข้าวทานก๋วยเตี๋ยวด้านในได้นะจ๊ะ
กุนเชียง นี่ครับ โอ้นี่ปลาอะไรนะปลาช่อน ครับ วันนี้ร้านนี้ก็ซื้อประจำเหมือนกัน น้ำพริกเผาน้ำพริกตาแดง หน่อไม้ใบยะนาง ปึ๊บ โอ้มีกั้งดองน้ำปลา นี่ไงวันนั้นที่กินบ้างกั้งดองน้ำปลา
อร่อยกว่ากุ้งนะ
<laughs> ครับ นี่เทียนแก้วเจ้านี้ก็ เทียนแก้วนี่เจ้านี้ก็ดังนะ ขนมหากินยากขนมไทย นี่ขนมตาลป้าไข่ ร้านดังมาตั้งนานแล้วแล้วตอนนี้มีขนมอย่างอื่นเพิ่มขึ้นเยอะเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ขนมตาลนะครับที่นิยมเนี่ยสีดำนี้เป็นใส่เลยครับเป็น
เป็นขนมถ้วยฟูน้ำตาลสด
อ๋อถ้วยฟูน้ำตาลสด
ขนมต้มค่ะ
ฮะ
เอาไหม ขนมตะโก้
ขนมต้มตะโก้วุ้น
ค่ะถุงละ30 บาทค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไป ดูข้างในก่อนเดี๋ยวค่อยอันนี้เดินเดินดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยซื้ออีกทีหนึ่ง
ได้เดินไป
ร้านแกงแม่นวล
น้ำพริกอะไรถามได้นะคะพี่เผ็ดกลางมากน้อยมีจ้า
น้ำพริก นี่มะพร้าวกะทิ เคยกินกันไหม เคยกินกันไหมฮะมะพร้าวกะทิ หมูน้ำท่วมต้องยกของขึ้นหนีน้ำหมดเลย
แม่ไปไหนแล้วอ่ะ
ที่สั่งไว้3 ถุง
ได้
นี่น้ำพริก
เนี่ย
อันนี้เป็น ปลาหมึกแห้งของทะเลแห้งนะครับหอยแครงดองด้วย ไชโป๊ นี่เป็ดพะโล้ ร้านนี้คือเป็ดพะโล้นายโอนะครับ ไม่เป็นไรครับ
คู่ละจ้ะ คู่ละจ้ะ
อืม
เหมือนรู้นะว่านี่คือนางเอกของร้าน มีเจ้าเดียวในดอนหวายที่ไม่ใส่ผงชูรสค่ะน้ำจิ้มจิ้มได้
นี่หอยจ้อนะครับ
ยำได้ค่ะ
อึ๊บอึ๊บ
มาบ้าน
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรครับไม่ใช่ยี่จะถอดแมส
น้ำตาลจ้าตาลค่ะแป้ง
<laughs> ครับผม
จ้า10 ต้อง 60
โอ้นี่ไงขนมเปี๊ยะ นี่ที่เราดูไปเราชอบทานอยู่นะ เปี๊ยะถั่วฟักไข่ อันนี้มันไข่กี่ฟองครับ อันนี้ไข่กี่ฟองอะฮะ
ไข่สองฟองครับ
สองฟองฮะ มันมีที่มันเปี๊ยะที่มันไข่เยอะๆอ่ะ
อ๋ออันเปียทะลักไม่ได้ทำแล้วเดี๋ยวนี้ไข่ลูกไปก้อนเดียว8
อ๋อไม่ ทำ
ลูกอ่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อ
เมื่อก่อนมีเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำแล้ว
ฮะฮะ อ๋อครับครับ
ก้อนเดียวไข่ใส่ไข่8 ลูก
<laughs> ดีผมชอบ
เขาเรียกไข่
กินแบบไข่เยอะๆไข่ใส่ทะลัก
ใช่
ใช่ อืม ได้ครับ
แต่นี่อร่อยมันเป็นผักนั้นถั่วอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ เดี๋ยวมาลองดูครับผมเดี๋ยวเดินถ่ายคลิปก่อน เนี่ยพวกขนมเปี๊ยะโบราณเนาะพวกนี้อะไรนะ
มันก็อร่อยดี
เปี๊ยะลูกเต๋า อร่อยดีเป็นคน ชอบกินขนมโบราณ ปลาทูมันปลาทูมันก็คือปลาทูเค็มปะ
ใช่ที่เป็นปลาทูเค็ม
บะจ่างสด35ทีนี้เขาไม่ทำกันแล้วเหรอเปี๊ยะไข่ทะลัก มีขนมเปี๊ยะหลายร้านเลย ใส่รองเท้าอะไรมา
รองเท้าแตะตอนแรกก็ใส่เข้าไป ดีนะเปลี่ยน
โอ้โห โอ้นี่ร้านนี้ก็ทำกล่องสวยนะ ร้านเปี๊ยะยู่อี ทำกล่องสวยเนาะแพ็กเกจจิ้ง อุ้ยเกือบตก <laughs> อ๋อนี่เป็ดพะโล้นายหนับร้านนี้ก็ร้านดังนะครับมีเป็ดพะโล้มีเป็ดย่าง
แวะได้ค่ะสมอชิมได้เลยนะคะ
มีลูกสมอ ลูกสมออบแห้ง
แกะเม็ดให้แล้วนะคะ ลองชิมดูได้ค่ะ
อ๋อ ครับผมได้ครับเดี๋ยว
เอง
อันนี้เป็นปลาหมึกหวานหวานหอยสามรส โอ้โห โอ้นี่ปูแสม อึ๊บ ตรงนี้พื้นมันเตี้ยนะ เพราะน้ำท่วมด้วยมั้ง น้ำท่วมใครมาช่วงนี้ก็ต้อง ใส่รองเท้าแตะมานะครับอย่าใส่เป็นผ้าใบมานะ
เอาให้สองกระทงค่ะ
อึ๊บ นี่แล้วช่องวัดเจดมาขายที่นี่ด้วย ห่อหมกปลาช่อน นี่เป็นขนมไทยส่วนมาก โห เริ่มเดินลำบากแล้ว นี่เป็นหมูทอดใช่ไหมครับ หิวเลยอะตอนนี้ นี่มีเกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้ง
อันนี้หมูใช่ปะ
เอาเบอร์เท่าตีนนะ นะเอาเบอร์อะไร
40
ใหญ่ๆไว้เลย
โอ้โห
น้ำมันใหญ่กว่าตีน
นี่อันนี้น่ากินมากเลยอะ
2 นิ้วอ่ะ
อะไรนะมะตูมเชื่อม ไม่เจ็บอ่ะ โอ้โหนี่กั้งไข่เราน้ำปลานี่แกะเปลือกให้แล้วด้วย ชุดละ100เออเนาะ นี่เรามาถึงตลาดน้ำของจริงไหมเนี่ย น้ำท่วมเลย
เฮียรวยอยู่แล้ว
อันนี้สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เข้าตู้เคสชีสเลยนะ
อันนี้ใส่ช่องธรรมดาได้ค่ะเฮีย
เนี่ยปลาริวกิว
อันนี้ใส่ช่องแข็งไว้เหมือนเดิมค่ะ
ขนมปัง
ขอให้เฮียสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะเฮียนะ ใส่ถุงนิ้วไปนะจ๊ะ รวยตลอดไป
อันนี้สุดทางหรือยังอ่ะ
ยังมีเลี้ยวร้านซ้ายมีเลี้ยวซ้ายอีกค่ะ
อ๋อ ยาวมากเลยตลาด คนที่ชอบช้อปปิ้งนี้มาช็อปเพลิน
เร็วนะไม่งง ได้เงินเดือนแล้วนะ
นี่กุ้งสดๆโหกุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย
ไก่ไทยต้มกุ้งเผาค่ะ
ปล่อยปลาไหมครับพี่ปล่อยปลาได้นะจ๊ะพี่เดี๋ยวแวะมาเลือกได้ครับ
เดี๋ยวค่อยแวะอีกทีนึงครับ
ได้หรือพี่จะซื้อใส่ถุงไปปล่อยได้
นี่ขนมหวานแม่นิดบางกลวย มีอะไรบ้างทองหยอดฝอยทอง เม็ดขนุน
แวะดูแวะชิมนะจ๊ะใหม่ๆกันเลยค่ะ
มีเนื้อมีปูม้านึ่งแกะแล้วนะครับกล่องละ250 บาท
นึ่งค่ะสดใหม่นะประกันไม่สดไม่คิด
ครับ
ได้เงินแบงค์ไทยจ้า
โอเคนะครับตรงนี้ก็ คิดว่าน่าจะ ประมาณหนึ่งแล้ว น่าจะ อันนี้ก็ทุกคนถ้าใครอยากจะมาช่วงนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับก็ต้อง อันนี้ด้วยนะ ใส่รองเท้าแตะนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำท่วมตลาดอยู่นะครับ หม้อแกงเมืองเพชรนะครับ อันนี้ก็จะบางๆละไม่ค่อยมีอะไรละ โอเคแล้วก็วนกลับมาตรงถึงร้านตอนนี้มาถึงร้านวุ้นเป็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาวนไปอีกนิดนึงนะ ตรงที่เราบอกไว้
ใครเป็นพยาน
นี่เมื่อกี้เราพาทุกคนมาถึงตรงแยกนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพาวน แยกนี้อีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้มีท่าเรือนะสำหรับท่าเรือไปเที่ยว ท่าเรือเท่าไหร่นะ อันนี้เรือไปเที่ยววัดไร่ขิง อันนี้ก็จะเป็นพวกผลไม้หอมกระเทียมนะครับ องุ่นแดงไร้เมล็ด เมี่ยงคำชุดละ35 บาท มีมันญี่ปุ่นด้วยอันนี้ลูกสมอเคยเห็นไหม ไม่ใช่ลูกสมอมะขามป้อมนะครับ ลูกใหญ่ๆใสๆ อันนี้อะไรผงบ๊วยอ๋อผงบ๊วย นี่ลูกพับ6 ลูกร้อย 4 ลูกร้อย ลูกสวยๆเลยนะฮะลูกพับเกาหลีนี่ลูกใหญ่เลย3 ลูกร้อย นี่พวกสมุนไพรอบแห้ง เมื่อกี้เราก็ได้หมูทอดข้าวเหนียวนะครับน้ำพริก แล้วก็ผลไม้แช่อิ่ม โอ้นี่ใบเตยหอมพับแบบนี้ สวยมากเลย ข้างในเป็นลูกมะกรูดด้วยนะครับ25 บาท น้ำพริกข้างนอกนี่ก็มีนะครับไม่ต้องไปอยู่ข้างในก็มี นี่พวกลานลอยแก้วสละไร้เมล็ด พวกผักนะครับไหลบัวสายบัวก็มี ไหลบัว ทีนี้ก็ทำเป็นเซตน่ารักน่ารัก ผลไม้แช่อิ่มข้างนอกก็มีนะครับ
มาเลยจ้า
หมดแล้ว มีเท่านี้ตรงนี้ก็มืดๆแล้วนี่ไปดูท่าเรือนิดนึงแล้วกัน น้ำขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ มีเสาไฟกินนารีด้วย
บ้า
<laughs> นี่นะครับท่าเรือที่จะไปชม ฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ ให้อาหารปลาตรงนี้เลยปลาสวายเพียบ น้ำขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับ ในใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ